เค ห้าสิบ เนี่ยได้โชว์สมรรถนะในเรื่องของ All Wheel Drive การมี สอง มอเตอร์เนี่ยช่วยได้มากๆ เวลาขึ้นทางชันถนนลื่นๆ ตัวรถนะครับฉลาดมากๆ เดี๋ยวเขาจะจัดการในเรื่องของการกระจายแรงบิดเอง มันเป็น Torque on Demand
กระบะ เค ห้าสิบ REEV คันนี้ไม่มีเครื่องยนต์ทำหน้าที่ปั่นไฟทำให้วิ่งได้ไกลขึ้นนะ ก็เลยไม่ต้องกังวลเวลาขับมาที่ที่หาสถานีชาร์จไม่ได้ REEV มันเลยยิ่งตอบโจทย์นะฮะ
พอวิ่งด้วยความเป็น อี วี มันทำให้กระบะคันนี้เนี่ยเนียนมากขึ้นนะครับ ในเรื่องของพละกำลังเหลือเฟือ ไม่ว่าจะเป็นวิ่งในทางราบนะครับ หรือว่าทางขึ้นเนิน ทางเขาสูงชัน ไม่มีปัญหาในเรื่องของพละกำลังเลย
บางคนประกอบอาชีพอย่างเช่น อาจจะเป็นงานก่อสร้างบ้างหรืออะไรต่างๆ ที่คุณอาจจะต้องใช้ไฟนะฮะโดยคุณสามารถใช้รถยนต์คันนี้ในการดึงไฟออกจากแบตเตอรี่ หรือถ้าแบตเตอรี่หมดเราก็ใช้น้ำมันในการแปลงให้มันเป็นพลังงานไฟฟ้า ให้เราสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องด้วยครับ
ไปได้ทุกที่ท้าทายทุกเส้นทาง คันนี้เลย